กราบสวัสดีเราตัวแทนยมทูตทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Araiwa Channel ครับวันนี้นะครับมีการอัปเดตตัวละครใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับก็จะเป็นตัวละครของกิมจอนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะแปะรูปเอาไว้ให้นะครับรวมถึงนะครับเดี๋ยวผมจะทำการอัปเดตไทม์ไลน์ใหม่ให้ทุกคนเลยนะครับซึ่งไทม์ไลน์ใหม่ตัวนี้นะครับผมได้มาจากเซิร์ฟจีนนะครับจากข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะตรงกับเซิร์ฟไทยในระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าข้อมูลตรงนี้ผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับโอเคทีนี้นะครับในส่วนของไทม์ไลน์ใหม่เมื่อกี้นี้นะครับที่พูดถึงไปผมก็จะทำการอัพลงในแฟนเพจให้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็สามารถเข้าไปกดติดตามกันได้นะครับทุกคนแล้วก็วันนี้นะครับผมจะมีการ test ไลฟ์สดนะครับผ่านทาง Facebook นั่นเองนะครับเวลา 1 ทุ่มตรงเนาะใครที่อยากจะเข้าไปพูดคุยอะไรนะครับก็สามารถไปพบกันได้นะครับเวลา 1 ทุ่มตรงที่แฟนเพจ Facebook เลยนะครับโอเควันนี้นะครับผมก็จะมาขอพูดถึงในเรื่องของตู้แลกเปลี่ยนนะครับซึ่งตู้แลกเปลี่ยนตรงนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับ เหรียญตัวนี้เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนคงจะพอรู้กันอยู่แล้วนะครับว่ามันสามารถหาได้จากกิจกรรมรายวันนั่นเองนะครับก็คือ quest รายวันเนาะ ทีนี้นะครับตู้ตัวนี้เนี่ยเราควรจะแลกอะไรดีนะครับผมจะอธิบายแบบนี้ก่อนนะครับว่าตู้ตัวนี้เนี่ยสำหรับใครนะครับที่อยากจะปั้นตัวของอุโนะฮานะนะครับก็สามารถแลกเศษของอุโนะฮานะไปได้เลยนะครับหรือว่าใครที่อยากจะปั้นตัวของยาจิรุนะครับก็ปั้นยาจิรุก็แลกยาจิรุไปเลยนะครับเรียกง่ายๆว่าปั้นตัวไหนแลกตัวนั้นนะครับทีนี้มันจะมีไอเทม1ชิ้นนะครับที่ผมจะไม่แนะนำให้แลกนะครับเพราะว่ามันเป็นไอเทมที่ค่อนข้างจะใช้ดวงในระดับหนึ่งเลยนะครับก็คือไอเทมนี้นั่นเองคือมุกวิญญาณครับไอตัวของมุกวิญญาณตัวนี้นะครับมันเอาไว้ใช้ในการรีความถนัดของโซต่อสู้นั่นเองนะครับทุกคนหรือเรียกง่ายๆว่าสำหรับโซต่อสู้ไหนนะครับที่ยังไม่มีค่าความถนัดเนี่ยไอมุกวิญญาณตัวนี้นะครับก็จะไปใช้เปิดค่าความถนัดได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันไม่ได้หมายความว่าเรากดไปแล้วเนี่ยมันจะเปิดทันทีนะครับมันมีโอกาสที่เรากดไปแล้วนะครับแล้วมันก็ไม่ได้อะไรก็มีเหมือนกันนะครับทุกคนดังนั้นเนี่ยใครที่คิดจะแลกตัวนี้นะครับก็ต้องดูดีๆเนาะว่าดวงเราเนี่ยดีแค่ไหนนะครับเพราะว่าอย่างตัวผมเนี่ยเคยกดไป5ครั้งนะครับแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยก็มีเหมือนกันเนาะทีนี้นะครับวันนี้เนี่ยเราจะกลับมาเข้าเรื่องของเรากันเลยนะครับก็คือต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเลยนะครับว่าในส่วนของโซต่อสู้เนี่ยในทีม PVP ของผมนะครับผมใช้โซต่อสู้อะไรบ้างนะครับโดยการนะครับที่ผมจะขอเริ่มที่ตัวละคร support ก่อนนะครับซึ่งตัวละคร support ตัวแรกเลยนะครับก็จะเป็นตัวของยาจิรุนั่นเองนะครับไอตัวของยาจิรุนะครับผมมีการปลุกตื่นอาวุธไว้ที่ขั้น1นะครับเพราะว่าผมต้องการให้มันสามารถล้างสถานะได้นั่นเองนะครับซึ่งตัวของยาจิรุเนี่ยอย่างที่ผมเคยอธิบายไปเลยนะครับว่ามันจะเป็นการล้างสถานะนะครับให้กับ3ตัวละครแถวหลังนั่นเองนะครับซึ่ง3ตัวละครแถวหลังของผมนะครับก็เป็น3ตัวละครที่ไว้ทำ damage นั่นเองนะครับเรียกง่ายๆว่าเหมาะกับทีมเคาน์เตอร์มากๆเลยเนาะทีนี้นะครับเราจะมาดูในส่วนของโซต่อสู้กันบ้างนะครับสำหรับโซต่อสู้ของยาจิรุนะครับเรียกง่ายๆว่าณตอนนี้นะครับผมยังไม่ได้คิดจะปั้นยาจิรุมายืนในทีมเป็นหลักเป็นแหล่งนะครับก็คือต้องการแค่สถานะ ล้าง buff เฉยๆนะครับก็เลยยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะครับส่วนของโซ่ต่อสู้ตอนนี้ผมก็ใช้เป็นมองกระจ่างไปก่อนนะครับ ทีนี้เราจะมาดูกันที่ตัวถัดไปเลยนะครับก็คือตัวของฮิราโกะชินจินั่นเองนะครับซึ่งตัวของฮิราโกะชินจินะครับจะมีการปลุกตื่นอาวุธนะครับอยู่ด้วยกัน3ชิ้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อนะครับตำรานะครับแล้วก็ตรานั่นเองนะครับมีการปลุกตื่นไว้ที่ขั้นที่1หมดเลยนะครับเพราะว่าตัวของชินจินะครับผมเนี่ยเอาไปใช้ในการไต่หอได้อยู่นะครับในบางครั้งเนี่ยโดยเฉพาะหอหงนะครับผมใช้ชินจิไต่เนี่ยค่อนข้างสบายมากเลยนะครับโอเคทีนี้เราจะมาดูกันที่โซต่อสู้กันบ้างนะครับ สำหรับโซต่อสู้นะครับอย่างแรกเลยโซต่อสู้เนี่ยหงแดงนะครับผมอัพไปที่5ดาวนะครับแล้วก็โซต่อสู้2นะครับผมใช้เป็นโซต่อสู้ถลึงตานะครับเพื่อเป็นการเร่ง damage ให้กับ ulti นั่นเองนะครับทีนี้ถัดไปเลยนะครับโซต่อสู้3นะครับผมใช้เป็นโซต่อสู้กำลังกายนะครับเหตุผลที่ผมใช้โซต่อสู้กำลังกายให้กับชินจินะครับมันเป็นเพราะว่าโซต่อสู้ตัวนี้นะครับจะมีการเพิ่ม ATK ขึ้นมา150หน่วยนะครับบวกกับอีก 2% ให้กับฝ่ายพันธมิตรทั้งหมดนะครับตรงนี้นะครับเขาบอกไว้ชัดเจนเลยว่ารวมตัวละครที่อยู่ในเป้ด้วยนะครับหมายความว่าถ้าเราใส่โซต่อสู้ตัวนี้นะครับให้กับตัวละครตัวไหนก็ได้นะครับทุกตัวละครที่อยู่ในเป้ของเราเนี่ยจะได้รับ damage เพิ่มขึ้น150บวกกับอีก 2% นะครับก็คือเพิ่ม damage ขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ ทีนี้ถัดไปเลยนะครับหลังจากตัวของชินจินะครับก็จะเป็นตัวของอุโนะฮานะนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวของอุโนะฮานะเนี่ยหาก่อนซึ่งตัวของอุโนะฮานะนะครับตัวของอุโนะฮานะเนี่ยณตอนนี้นะครับไม่ได้ปั้นอะไรไว้เลยนะครับทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับว่าไม่มีการอัพดาวและไม่มีการปลุกตื่นอาวุธชิ้นไหนเลยนะครับในส่วนของโซต่อสู้ก็เช่นกันนะครับเพราะว่าณตอนนี้นะครับผมเอาอุโนะฮานะเนี่ยไปยืนเพื่อแก้ทางเจ้าอิจิโกะไว้เท่านั้นนะครับอย่างที่ทุกคนรู้เลยนะครับว่าอุโนะฮานะเนี่ยสามารถลดความเร็วในการฟื้นฟูได้นั่นเองนะครับ โอเคทีนี้ถัดไปเลยนะครับก็จะเข้าสู่ตัวละครทีมหลักกันบ้างนะครับตัวละครทีมหลักนะครับตัวแรกเลยก็จะเป็นตัวของอุราฮาระนั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งตัวของอุราฮาระนะครับอย่างที่ทุกคนรู้เลยว่าณตอนนี้นะครับผมใช้เป็นตัวยืนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในหอนะครับใน arena ผมใช้อุราฮาระเป็นตัวยืนทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งอุราฮาระนะครับมีการปลุกตื่นที่ขั้น1นะครับด้วยกัน2ชิ้นก็จะเป็นในส่วนของตำรานะครับแล้วก็ในส่วนของตรานั่นเองนะครับรวมถึงมีการอัพดาวอาวุธไว้ที่4ดาวนะครับอัพดาวผ้าคลุมไว้ที่1ดาวนะครับแล้วก็ตำรานะครับ2ดาวแล้วก็ตราอีกที่1ดาวนะครับในส่วนของโซต่อสู้กันบ้างนะครับแน่นอนนะครับว่าโซต่อสู้เนี่ยผมเลือกจะอัพเป็น5ดาวเลยนะครับในส่วนของโซต่อสู้มังกรฟ้านั่นเองเนาะแล้วก็โซต่อสู้2นะครับผมเลือกใช้เป็นโซต่อสู้ระแวงนะครับเพราะว่ามันเป็นการเพิ่มเลือดให้กับอุราฮาระนั่นเองนะครับอย่างที่ทุกคนรู้กันดีว่าตัวของอุราฮาระนะครับมีในเรื่องของเปอร์เซ็นต์เลือดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับในเรื่องของ skill นะครับและโซต่อสู้3นะครับผมก็จะใช้เป็นโซต่อสู้ของเกนตะนั่นเองนะครับซึ่งไอโซต่อสู้ของเกนตะตรงนี้นะครับนอกจากจะมีการเพิ่มเลือดเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีการอัพอัตราบล็อกให้กับอุราฮาระด้วยเนาะเรียกง่ายๆว่ามันก็จะทำให้ตัวละครของอุราฮาระเนี่ยถึกขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคทีนี้นะครับเราจะมาดูกันที่ตัวถัดไปนะครับก็คือตัวของคุโรซึจิมายุรินั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งตัวของมายุรินะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปในทุกคลิปเลยนะครับว่าณตอนนี้นะครับมายุริเนี่ยผมมีการปลุกตื่นอาวุธไว้ที่ขั้น1นะครับแล้วก็เมื่อก่อนนะครับผมจะใช้มายุริเนี่ยในการเปิดตลอดนะครับเพราะว่ามายุริเนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำให้ติดสถานะอัมพาตนั่นเองนะครับแต่ว่าใน patch ปัจจุบันนี้นะครับเรียกง่ายๆว่าตัวของมายุริเนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้ในการเปิดแล้วนะครับเพราะว่าตัวของมายุรินะครับ damage มันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมเลยใช้เนลแทนนะครับซึ่งใครอยากดูทีม PVP ที่เป็นทีมโจมตีของผมนะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำรีวิวที่เป็นทีม PVP ที่เป็นทีมบุกด้วยนั่นเองนะครับโอเคทีนี้เรามาเข้าเรื่องของเรากันต่อนะครับว่าตัวของมายุรินะครับแน่นอนว่าเมื่อก่อนเนี่ยของผมเนี่ยจะเลือกใช้เป็นโซต่อสู้ทองหักนั่นเองนะครับเพราะว่าผมเนี่ยต้องการสถานะอัมพาตของมายุรินั่นเองนะครับซึ่งสถานะอัมพาตของมายุรินะครับสามารถติดได้ทั้งหมด6ตัวละครเลยนะครับขึ้นอยู่กับดวงของเรานั่นเองเนาะว่ามันจะติด6ตัวหรือเปล่านะครับแต่ว่านะครับอย่าลืมนะครับว่าต้องทำการปลุกตื่นอาวุธก่อนเท่านั้นนะครับถึงจะสามารถติดสถานะได้เนาะ โอเคทีนี้นะครับเราจะไปดูที่ตัวละครถัดไปกันบ้างนะครับก็คือตัวละครของปู่ยามะนั่นเองนะครับซึ่งตัวละครของปู่ยามะนะครับผมมีการปลุกตื่นอาวุธไว้ที่ขั้น2ด้วยกัน2ชิ้นนะครับก็จะเป็นในส่วนของผ้าคลุมนะครับแล้วก็เป็นส่วนของตำรานั่นเองนะครับซึ่งทั้ง2ชิ้นนี้นะครับจะเป็นการบวก damage นะครับให้กับปู่ยามะนั่นเองนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยผมต้องการ damage ให้กับปู่ยามะมากๆเลยนะครับเพราะว่าปู่ยามะเนี่ย damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับของผมผมก็เลยต้องอัพ2ตัวนี้ขึ้นมานะครับให้มันมี damage อยู่บ้างนะครับในส่วนของการอัพดาวนะครับผมก็อัพไปที่2ดาวแดงเลยนะครับสำหรับอาวุธเนาะแล้วก็ในส่วนของเสื้อนะครับตำราเนี่ยก็เป็น2ดาวนะครับในส่วนของตานะครับก็อยู่ที่1ดาวนั่นเองนะครับทีนี้เราจะมาดูในส่วนของโซ่ต่อสู้กันบ้างนะครับโซ่ต่อสู้ของปู่ยามะนะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปเลยนะครับว่าผมเนี่ยเลือกใช้เป็นโซ่ต่อสู้ทองหักนะครับเพื่อเป็นการเร่งสถานะให้กับปู่ยามะนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของโซ่ต่อสู้มารร้ายนะครับโซ่ต่อสู้มารร้ายตัวนี้นะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับมันจะมีโอกาส 9.6% นะครับที่จะ stun เป้าหมายทีนี้นะครับผมขออธิบายแบบนี้ก่อนว่าไอ้ 9.6% ตรงนี้นะครับไม่เอาไปรวมกับโซ่ต่อสู้ทองหักนะครับแล้วก็ไม่เอาไปรวมกับ skill ของปู่ยามะด้วยนะครับเรียกง่ายๆว่ามันเป็น 9.6% แบบโดดๆเลยนะครับที่จะมีโอกาสติดหรือไม่มีโอกาสติดนะครับมันขึ้นอยู่ที่ตัวมันเองเลยนะครับมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับโซ่ต่อสู้ทองหักนะครับแล้วก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ skill ตัวนี้ด้วยนะครับ โอเคทีนี้ตัวถัดไปเลยนะครับก็จะเป็นตัวละคร damage กันบ้างนะครับอย่างตัวของเนลนะครับซึ่งตัวของเนลนะครับผมมีการปลุกตื่นอาวุธนะครับอยู่ที่ขั้นที่2นะครับด้วยการ2ชิ้นนะครับก็จะเป็นในส่วนของตำรานะครับแล้วก็ตรานั่นเองนะครับซึ่งตำราตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นการอัปเกรดมาในเรื่องของ damage นั่นเองนะครับในส่วนของตราเนี่ยก็อัปเกรดในเรื่องของเลือดนั่นเองนะครับเพราะว่าผมเนี่ยต้องการให้เนลเนี่ยมันพอจะยืนได้นะครับในทีมตั้งรับนั่นเองเนาะแล้วก็มีการปลุกตื่นอาวุธที่ขั้นที่1นะครับก็คือในส่วนของหน้ากากนะครับก็ปลุกตื่นอาวุธไว้ที่ขั้นที่1นะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเจ้าตัวหินแก่นแท้ปลุกตื่นตรงนี้นะครับยังไม่มีเนาะก็เลยอัพได้แค่ขั้นที่1ก่อนนะครับในส่วนของการอัพดาวนะครับดาวอาวุธเนี่ยอยู่ที่2ดาวแดงนะครับในส่วนของหน้ากากอยู่ที่1ดาวนะครับแล้วก็ในส่วนของตำรามีอยู่2ดาวนะครับแล้วก็ตราเนี่ยมีอยู่ที่1ดาวนะครับ ทีนี้เราจะมาดูในส่วนของโซต่อสู้ของเนลกันบ้างนะครับโซต่อสู้ของเนลนะครับก็ หลักๆเลยนะครับก็จะเป็นโซมือเปื้อนเลือดนะครับเพราะว่าเนลเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกไปเลยนะครับว่าผมเนี่ยเลือกเอาไปใช้ในทีมตั้งรับนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราใส่โซมือเปื้อนเลือดนะครับมันก็จะมีโอกาสที่จะติดมากขึ้นนะครับเพราะว่าเราลองนึกถึงหลักความเป็นจริงครับว่าณตอนนี้นะครับในเซิร์ฟไทยของเราเนี่ยเวลาเรากดตี arena นะครับเราก็มักจะกดตี arena ในคนที่มีความเร็วน้อยกว่าเรานั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเรากดตีความเร็วน้อยกว่าเรานะครับในมุมกลับกันเนี่ยพอเขาตีเรามานะครับแล้วเราตีเขาคืนเนี่ยสถานะตรงนี้นะครับจะเกิดขึ้นทันทีก็คือสถานะเลือดไหลนั่นเองนะครับซึ่งไอโซต่อสู้มือเปื้อนเลือดตรงนี้นะครับมันก็จะไปทำการเร่ง damage ให้กับเลือดไหลนั่นเองนะครับทำให้สถานะเลือดไหลเนี่ยแรงขึ้นด้วยนะครับทีนี้ในส่วนของโซต่อสู้2นะครับผมก็จะใช้เป็นโซต่อสู้เขี้ยวจันทานั่นเองนะครับทุกคนซึ่งโซต่อสู้เขี้ยวจันทานะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปเลยเนาะว่ามีการอัปเกรด damage นะครับรวมถึงอัปเกรด damage ของ Fury IPK ให้กับฝ่ายพันธมิตรด้วยนะครับ โอเคทีนี้เราก็จะมาดูกันต่อที่ตัวละคร damage หลักนะครับอย่างอิจิโกะไวท์ฮอลโลนะครับของผมเนี่ย อิจิโกะไวท์ฮอลโลนะครับมีการปลุกตื่นอาวุธนะครับอยู่ที่1ดาวนะครับปลุกตื่นพระคลุม1ดาวไม่ใช่1ดาวสิขั้น1นะครับแล้วก็ปลุกตื่นที่ขั้น2นะครับก็จะมีในส่วนของตำรานะครับกับตรานั่นเองเนาะแล้วก็การอัพดาวนะครับก็จะเป็น1ดาวรุ้งนะครับสำหรับอาวุธเนาะแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นดาวเหลืองหมดเลยนะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของโซต่อสู้กันบ้างนะครับในส่วนของโซต่อสู้นะครับของอิจิโกะไว้เนี่ยผมจะใช้เป็นโซต่อสู้คลินะครับเพราะว่าผมต้องการจะเร่ง damage นะครับแล้วก็มีการรีหาค่าความถนัดนะครับที่ตรงสายกับอิจิโกะไว้ด้วยนะครับซึ่งโซต่อสู้คลิตรงนี้นะครับเป็น5ดาวนะครับเรียกง่ายๆว่าสุดแล้วนั่นเองนะครับ ทีนี้ถัดไปเลยนะครับก็จะเป็นส่วนของโซต่อสู้2นะครับผมจะใช้เป็นโซต่อสู้ของซันเงสึนะครับเพื่อเป็นการเพิ่ม damage นะครับให้กับอิจิโกะไว้ด้วยนะครับแล้วก็มีการเพิ่ม damage ให้กับฝ่ายพันธมิตรด้วยนะครับ โอเคทีนี้ถัดไปเลยนะครับไปกันด้วยความรวดเร็วเนาะเพราะว่าตอนนี้คลิปนานแล้วนะครับสำหรับตัวสุดท้ายเลยนะครับก็จะเป็นตัวของเบียคุยะนั่นเองนะครับซึ่งตัวของเบียคุยะตรงนี้นะครับมีการปลุกตื่นทุกอย่างนะครับไว้ที่ขั้น1หมดเลยนะครับรวมถึงมีการอัพดาวรุ้งอยู่ที่1ดาวเท่านั้นนะครับแล้วก็ในส่วนของโซต่อสู้กันบ้างนะครับในส่วนของโซต่อสู้ของเบียคุยะนะครับผมเลือกใช้เป็นโซต่อสู้คลีนะครับซึ่งในโซต่อสู้ตรงนี้นะครับที่ทุกคนเห็นเนี่ยทุกคนจะเห็นว่ามันไม่มีความถนัดนะครับเพราะว่าผมเนี่ยรีหาไปแล้วนะครับด้วยกัน5ครั้งนะครับทุกคนแล้วมันไม่ติดเลยนะครับ5ครั้งที่ผมรีหาเรียกง่ายๆว่าไม่เปิดโซต่อสู้ให้ผมเลยเอ้ยไม่ใช่ไม่เปิดโซต่อสู้ไม่เปิดความถนัดให้ผมเลยนะครับดังนั้นก็เลยทนใช้แบบนี้ไปก่อนนั่นเองนะครับถัดไปเลยนะครับในส่วนของโซต่อสู้2นะครับผมเลือกใช้เป็นโซต่อสู้ของฮานะทาโร่นั่นเองนะครับซึ่งโซต่อสู้ของฮานะทาโร่นะครับมันจะทำให้มีโอกาสลดโกรธนะครับของศัตรูลงไปด้วยนะครับดังนั้นผมก็เลยเลือกใช้เป็นโซต่อสู้ของฮานะทาโร่ให้กับเบียคุยะนะครับเพราะว่าเบียคุยะนะครับมันเป็น damage all นะครับคือ6ตัวเลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราใส่ให้เบียคุยะนะครับมันก็ยิ่งมีโอกาสที่จะลดได้หลายตัวมากขึ้นนะครับแม้ว่า มันจะติดบ้างไม่ค่อยติดบ้างนั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าวันนี้เนี่ยเรามีการ live stream นะครับเวลา1 ทุ่มตรงนะครับเป็นการ test live นะครับถ้าเกิดสมมติว่าใครนะครับที่มีข้อสงสัยและอยากจะพูดคุยอะไรกันแบบ real time นะครับก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับใน Facebook นั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ